วันนี้เรามาว่ากันด้วยเรื่องเดือดๆในวงการฟุตบอลกันหน่อยครับ เป็นเรื่องราวการปะทะกันทางกฎหมายครั้งใหญ่เลยทีเดียว เมื่อหนึ่งในนักฟุตบอลที่เก่งที่สุดในโลกตอนนี้ ต้องมาขึ้นศาลกับสโมสรที่เคยเรียกว่าบ้าน เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นแล้วก็จบลงด้วยเรื่องของเงินกับคำสัญญานี่แหละครับ 60 ล้านยูโรครับ ฟังไม่ผิดหรอกครับ นี่คือตัวเลขสุดท้ายเลยนะ ที่ศาลสั่งให้ปารีสแซงต์แชร์แมงหรือ PSG เนี่ยต้องจ่ายให้กับอดีตซูเปอร์สตาร์ของทีมอย่างคีเลียน Mbappe แต่กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้เนี่ย บอกเลยว่าเรื่องราวมันซับซ้อนกว่าที่เห็นเยอะมากครับ คำถามก็คือไอ้ความสัมพันธ์ที่เคยดูเหมือนจะ perfect มากๆเนี่ย มันมาจบลงที่ศาลได้ยังไงกัน วันนี้เราจะมาย้อนรอยดูกันครับว่า เรื่องมันเป็นมายังไง ใครกล่าวหาอะไรบ้าง และที่สำคัญที่สุด สุดท้ายแล้วเนี่ย ใครเป็นฝ่ายชนะในเกมนี้ คือต้องบอกก่อนว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องเงินอย่างเดียวนะครับ แต่มันคือเรื่องราวการหย่าร้างครั้งประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอลเลยก็ว่าได้ ที่มันจบลงแบบไม่สวยเอาซะเลยจริง ๆ เรามาดูไทม์ไลน์กันหน่อยดีกว่าว่า รอยร้าวมันเริ่มจากตรงไหน คือทุกอย่างมันเริ่มจากสัญญาฉบับประวัติศาสตร์ในปี 2022 เลยครับ ตอนนั้นดูเหมือนจะแฮปปี้กันดี แต่เวลาผ่านไปแค่ปีเดียวเท่านั้นแหละ Mbappe ประกาศชัดเลยว่าจะไม่ต่อสัญญา โอ้โหทำเอาสโมสรเดือดจัดๆเลย ถึงขั้นตัดเชือกเขาออกจากทีมทัวร์ pre-season ที่เอเชียเลยนะ และนั่นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของจุดจบ ก่อนที่เขาจะย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดแบบฟรีๆ แบบที่ PSG ไม่ได้เงินเลยสักยูโรเดียว เพราะความสัมพันธ์มันมาถึงทางตันแบบนี้ใช่ไหมครับ ฝั่ง Mbappe ก็เลยเริ่มเดินเกมก่อนเลย โดยมีข้อเรียกร้องที่แบบตรงไปตรงมาที่สุด นั่นก็คือเงินที่เขาควรจะได้นั่นแหละครับ ทีมกฎหมายของ Mbappe ก็แจกแจงมาเลยค่ะว่าสโมสรเนี่ยค้างจ่ายค่าเหนื่อย 3 เดือนสุดท้ายนะ คือเมษา พฤษภา มิถุนา บวกกับโบนัสอีกจิปาถะเลยครับ แต่ที่มันพีคก็คือ ตัวเลขที่เรียกร้องตอนแรกเนี่ยอยู่ที่ 55 ล้านยูโร แต่ไปไปมาๆครับ พุ่งไปถึง 260 ล้านยูโร โห มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย คำพูดนี้จากฝั่งทนายของ Mbappe คือสรุปจุดยืนของพวกเขาได้ชัดเจนที่สุดแล้วครับ ก็คือเราทำงานตามสัญญาไปแล้ว ก็ต้องจ่ายตามสัญญา จบ มันคือหลักการง่ายๆ แค่นี้เลยที่พวกเขายึดมั่นมาตลอด 18 เดือนเต็ม เอาล่ะ แล้วฝั่ง PSG ล่ะ โต้กลับว่ายังไงสำหรับสโมสรแล้วเนี่ย นี่ไม่ใช่แค่เรื่องเงินครับ แต่มันคือเรื่องของการถูกหักหลังที่มันสร้างความเสียหายแบบ ประเมินค่าไม่ได้เลย หัวใจหลักในข้อโต้แย้งของ PSG เลยนะ มันคือสิ่งที่เรียกว่า Gentleman's Agreement หรือที่เราเรียกกันง่าย ๆ ว่าสัญญาใจนั่นแหละครับ พูดง่ายๆก็คือคำสัญญาที่ใช้แค่คำพูดกัน ไม่ได้เขียนเป็นลายลักษณ์อักษร และจำคำนี้ไว้ให้ดีนะครับ เพราะนี่แหละคือจุดเปลี่ยนสำคัญของคดีนี้เลย PSG ก็เลยรู้สึกเหมือนโดนหักหลังเต็มๆครับ พวกเขาอ้างว่า Mbappé เนี่ยเคยให้สัญญาใจไว้แล้วนะ ว่าถ้าย้ายฟรีจะยอมลดค่าเหนื่อยให้ แต่เขากลับปิดเงียบเรื่องย้ายทีม จนทำให้สโมสรเนี่ยพลาดโอกาสทำเงินก้อนโตไปเลย ลองนึกภาพตามนะคะว่า ถ้าตอนนั้น PSG รับข้อเสนอ 300 ล้านยูโรจากอัลฮิลาลสโมสรจะได้เงินมหาศาลขนาดไหน และเพื่อเป็นการตอบโต้กลับ PSG ก็เลยฟ้องกลับด้วยตัวเลขที่ 440 ล้านยูโรครับ ย้ำอีกที 440 ล้าน นี่คือค่าเสียหายที่พวกเขาต้องการจาก Mbappé คนเดียว แน่นอนว่าสโมสรก็ต้องออกแถลงการณ์เพื่อรักษาภาพลักษณ์ของตัวเองหน่อยครับ โดยยืนยันว่าพวกเขาเนี่ยทำทุกอย่างด้วยความซื่อสัตย์มาตลอดนะ ซึ่งก็เหมือนการเป็นส่งสารใกล้ๆแหละครับว่า เฮ้ย ฝั่งเราเนี่ยคือผู้ถูกกระทำในเรื่องนี้นะ อ่ะ ทีนี้พอเอามาเทียบกันแบบหมัดต่อหมัดจะเห็นภาพชัดเลยครับ ฝั่ง Mbappé ขอค่าเหนื่อยที่ค้างจ่าย ส่วนฝั่ง PSG ขอค่าเสียหายจากการผิดสัญญาใจ และผลลัพธ์สุดท้ายล่ะครับ ก็คือศาลสั่งให้ PSG จ่ายเงินให้ Mbappé ประมาณ 60 ล้านยูโร ส่วนข้อเรียกร้องของสโมสรน่ะหรอครับ ถูกยกฟ้องทั้งหมดเลย คำถามสำคัญก็คือทำไมล่ะ ทำไมศาลถึงตัดสินแบบนั้น อะไรคือเหตุผลทางกฎหมายที่ทำให้ Mbappé กลายเป็นฝ่ายชนะแบบค่อนข้างเด็ดขาดเลย คำตอบมันง่ายอย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ ก็เพราะว่าศาลตัดสินโดยยึดตามหลักฐานที่จับต้องได้ และ PSG ไม่มีหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรแม้แต่ชิ้นเดียวครับ ที่จะมาพิสูจน์ว่าไอ้สัญญาใจที่ว่าเนี่ยมันมีอยู่จริง และคำพูดจากฝั่งทนายของ Mbappé ก็เหมือนเป็นหมัดน็อกปิดท้ายเลยครับ ที่บอกว่าวงการฟุตบอลไม่ใช่แดนสนธยา คือไม่ว่าคุณจะยิ่งใหญ่แค่ไหน กฎหมายแรงงานมันก็ยังเป็นกฎหมายอยู่ดี และสัญญาที่เป็นกระดาษมีลายเซ็น มันก็ย่อมมีน้ำหนักมากกว่าสัญญาใจเสมอครับ ถึงแม้ว่า Mbappé จะชนะคดีในศาลชั้นต้นไปแล้วนะครับ แต่เรื่องนี้อาจจะยังไม่จบง่ายๆนะ เพราะว่า PSG ยังสงวนสิทธิ์ในการยื่นอุทธรณ์อยู่ ซึ่งก็หมายความว่ามหากาพย์ดราม่านี้อาจจะมีภาคต่อให้เราได้ติดตามกันอีกครับ สุดท้ายแล้ว เรื่องราวทั้งหมดนี้มันก็ทิ้งคำถามใหญ่ๆ ไว้ให้เราได้กลับไปคิดกันนะครับว่า ในยุคที่วงการกีฬามันกลายเป็นธุรกิจมูลค่ามหาศาลขนาดนี้ไปแล้วเนี่ยคำว่าความภักดี ระหว่างนักเตะกับสโมสร มันยังมีความหมายจริง ๆ อยู่หรือเปล่า หรือสุดท้ายมันก็เป็นแค่เรื่องของธุรกิจล้วนๆ